สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนัทนะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูชุดห้องนอน Paul ค่ะ ว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ ค่ะมาดูชิ้นแรกกันเลยนะคะชิ้นแรกนะคะ คือเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะห้าบานเปิดค่ะ ตู้แรกนะคะ จะเป็น ที่แขวนผ้านะคะ สองชั้นค่ะ คือชั้นบนกับชั้นล่างนะคะ และข้างบนนะคะจะมีเป็นชั้นเก็บของค่ะ เก็บหมอนเก็บ ของอะไรต่างๆก็ได้เลยค่ะ อ่ะนี่นะคะประตูนะคะ เราปิดแค่นี้มันก็จะล็อกให้ลูกค้าได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นที่หนุ่มๆสาวๆเนี่ยชอบมากๆเลยค่ะลูกค้า คือมันเป็นตู้โชว์ภายในตัวค่ะลูกค้า แถมอีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่มีชั้นวางตั้งห้าชั้นเลยค่ะลูกค้า มันดีตรงไหนด้วย มันดีตรงไหนด้วยหรือเปล่าคะลูกค้า มันดีตรงที่ว่ามันมีไฟค่ะลูกค้า ไฟสปอตไลท์นะคะ เปิดให้แบบว่าเห็นได้ชัดเลยค่ะว่า ข้างในนี่มีอะไรกันบ้างค่ะ ต่อไปนะคะ อีกตู้หนึ่งค่ะคือ เป็นตู้เสื้อผ้าที่ ตู้ยาวมากค่ะลูกค้า แล้วก็เป็นที่ไม้แขวนนะคะ สูงแบบ เอาไว้ใส่ที่แบบว่าชุดเดรสขายาวหรือว่าชุดราตรีก็ได้ค่ะลูกค้ากระโปรงยาวๆที่ลูกค้าแบบกำลังตามหาอยู่เลยค่ะว่า มันควรเป็นยังไง แล้วข้างล่างนะคะ จะมีเก๊ะค่ะลูกค้า มีเก๊ะสองชั้น นี่เห็นไหมมีเก๊ะสองชั้นเลย เอาไว้ให้แบบว่าเก็บของแบบจุๆได้เลยนะคะ ลูกค้าชิ้นที่สองนะคะ คือเป็นโต๊ะขึ้นแป้งค่ะ พร้อมสตูในตัวนะคะ ลูกค้า และขนาดนะคะ มีอยู่หนึ่งเมตรค่ะ ลูกค้า สตูในตัวนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ เป็นแบบล้อเลื่อนนะคะ ลูกค้า แล้วจะมีลิ้นชักให้นะคะห้าห้าลิ้นชักเลยค่ะ ลูกค้า นี่ เก็บของได้โคตรจุเลยนะคะ ลูกค้าแบบจุๆเลยอ่ะ คือมันปังมากอะลูกค้า คือมันดีอ่ะเห็นไหม เนี่ย เก็บของซ่อนของซ่อนของให้แฟนก็ได้นะลูกค้าเนี่ย มีตั้งห้าลิ้นชักเนี่ยนะแถมนี่ประตูมีช่องเก็บของให้ด้วย แล้วดูนะคะ นี่นั่งลื่น ลื่นมาก คือลื่นแบบ เนี่ย ไม่สะดุดเลย เป็นไง ดีเก็บ ค่ะสำหรับชิ้นต่อไปนะคะ คือตู้ข้างเตียงค่ะ ตู้ข้างเตียงสองลิ้นชัก และเตียงขนาดหกฟุตค่ะลูกค้า พร้อมกับหัวเบาะนะคะ ที่นอนนะคะ รับประกันหนึ่งปีค่ะ รับรองว่าไม่เป็นแอ่งกระทะแน่นอนค่ะ ค่ะลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจชุดห้องนอน Paul นะคะ สามารถติดต่อสอบถามที่อยู่ได้จากข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ